เอา
อืมอืม
โอ้ โห เอาแล้วพี่น้องโอ้ อยากเข้ากล้องหมดเนาะปลาเนี่ยครับ
ไม่มีโดดด้วยหมอ
โอ้
อุดหนุน
ลูกนวลพี่น้องครับสวัสดีครับมาพอเพื่อบนก้นไก่บางพี่น้องกลับมาดูกับนัททิตครับวันนี้ ครับอยู่กันสองป่าครับตอนนี้ ฝั่งนี้เป็นนัททิตฝั่งนั้นเป็น ครับเป็นพี่หนูพี่น้อง โอ้บรรยากาศป่าคุณพี่น้องบุบบับบุบบับอยู่กลางคลองครับ บรรยากาศย่างแรงๆ เดี๋ยวไปไกลๆพี่น้อง
ส่วนที่มันจะขึ้นก็จะขึ้นนู่น ตรงนู้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นู่นนะฮะ
อืม
อุณหภูมินะครับกำลังขึ้นนะ เราไปสองตัวสามตัวก็ยังดีฮะ มากี่โมงนะเนี่ยช่วงบ่าย
2 โมง 3 โมงมั้ง
บ่ายสองบ่ายสาม
เลยมาทำห้างนี่ก็
<laughs> ก็สิได้ยกพี่น้องเอ้ยมันต้องเข็ดหางเข็ดอย่างนี้ครับทาง
อืม ตัวเดียวเอง
โอ้ยข้างในน้องข้างในข้างในให้ปลายังพี่น้อง
โอ้ย อืมโอ้โห
โอ้ โห เอา โดดไปตัวหนึ่งพี่น้องยุกคนย่อ เอามันมาพี่น้อง ปลาอีเก่งนะพี่น้องปลาสามเหลี่ยมสามมุมนี่แหละ
ปลาสามหมู
ครับปลาสามมุมครับพี่น้องตรงนี้นะตรงไม้เค็ดมองยืนครับเนี่ย โอ้ถ้ามาแบบนี้ก็ดีนะ
อืม
เพลินเลยอะ
เหมือนสูตรง
พูดอะไรพี่น้องโอ้ยบรรยากาศบนป่านะมันโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทุกคน พูดละโอ้ มันซ่อนป่าครับพี่น้อง เอา
อืมอืม
โอ้ โห เอาแล้วพี่น้องโอ้ อยากเขากล้องหมดเนาะปลาเนี่ยครับ เอากล้องออกมาติดเป็นปุ่มเป็นปุ่มเนี่ยเอ้าหลุนกับนาทีพี่น้องช่วงแรงๆ ครับเป็นปุ่มมีกระมวลครับ ทางปุ่มเป็นยังไงเนาะทางปุ่มก็เป็นปุ่มเหมือนกันครับผม ครับพี่หนู ทางปุ่มใส่เครื่องงัด อันนี้เป็น12นะ
เก้า
9 ศอก2เส้น N20 พี่น้องย่อดำ ย่อดำครับผม ทรงโบท่านพี่น้องส่วนนี้ย่อดำ อยากส่งครับแต่ทรงโบท่านครับตอนนี้ โอ้สองปุ่มมาหันคือพี่น้องเลยมาแต่แบบนี้ อันจังสีก็คือสิยวนหอดเดือกอยู่ครับจังสี ไปตัวนึงพี่น้องเอาอยู่ครับอยู่ จักตัว โอ้ยมาอีกแล้วพี่น้องไปละ โอ้ยปลากระแยงติดแทบทุกรอบพี่น้องเลย โอ้ยทางปุ่นกับบ่หน่อยหนากันครับทางปุ่น
ลุ้น
ทางปุ่นก็เป็นปุ่มเหมือนกันครับ โอ้ยปลากระแยงขึ้นดีครับส่งคำๆเลย พอช่วงตอนมันนั่งเบิ่งมันก็ติด บ่คือจังซี่พี่น้องติดรอบละโตสองโตนี่ครับผม โดยพี่น้อง ย่อไปยังไหนรอบนี้ไปแล้วโอ้โห
อืมอืม
ขนาดกระตุกพี่น้องยังบ่ทันอยู่เอ้าเป็นปุ่มอีกแล้วครับเป็นปุ่มอีกแล้วโอ้ยเอา ยังคำยังติด ลุ้นกันหอดคำแล้วพี่น้องเลยคุณครับบรรยากาศตอนนี้ แดดลมตกไปแล้วครับ ตกบ่มีหม่องหลบเลยพี่น้องนี่ เอา สิได้กระตุกบ่รอบนี่ไปแล้วครับตัวนึงแล้วครับเอา เขียนตัวนึงแล้วเอาทันบ่ทันบ่ทันบ่
อืมเหลือตัวเดียว
ตัวเดียวพี่น้อง โอ้ยนึกว่าบ่มีพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่3ตัวครับโอ้เหลือ4-5ตัวครับรอบนี้ ลงมาบ่มักเลยพี่น้องยกย่อครับผม ผัดย่อนะครับ
ออกหมด
ออกมาเลยเนาะ ไปหมดเลยฮะ
อืม
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล้วไปแล้ว
อืม ไปหมด
โอ้ยหมดทางพี่น้อง ใส่สองเส้นมันก็ยังสิครับขอเสียมันก็ได้ปลาหน่อย ไอ้ขอดีมันก็ได้ปลาหน่อยพี่น้องแต่ว่าขอเสียมันคือเขายกบ่ทันปลาใหญ่นะครับ มันโดด มันอูน้ำนะครับก็สิพ้นน้ำได้ เอา
อืม
ปลากระตุกนะพี่น้องโอ้หลายตัวครับหลายตัวอยู่รอบนี้ โอ้ย
เหลือสอง
สองครับเห็นขาวๆปลากระจก ปลากระจกยิ่งโดดไป มีโดดทุกรอบพี่น้อง เอาสิโดดจากตัวพี่น้องรอบนี้ มีโดดอยู่แล้วครับรอบนี้ นั่น เก็บไปเรื่อยครับรอบละโตสองตัวที่มันเป็นฝูงครับ ตัวมันใหญ่แค่เดียวก็ได้เป็นโลครับผม แต่ว่าเขาจะเอามันทันมาเท่านั้นแหละ ผลนำแล้วพี่น้องโอ้ยสองตัวรอบนี้ครับ สาม โอ้ไม่เลยพี่น้องไปอย่างเงี้ยครับ หลังจากที่หายไป 2-3 รอบครับกลับมาอีกแล้ว
ไอ้คนที่รถที่แต่นที่ไม่มีกระบะน่ะ มันได้ตั้ง70 โลเมื่อวานนั้น
ที่เขางานอยู่นะ
ที่ รถที่แต่น ที่ไม่มีเทเลอร์น่ะ
ครับผม
ที่สาวเดย์อ่ะ นั่นแหละ ได้70 โล จอด เลี้ยงนาจอด สายขาดิวหยอด
อ๋อไปเอาขายยอกับนะ <laughs> คนที่ขายย่อให้ผมครับพี่น้องงามๆที่ใส่กันนี่ครับกลับมาจากนาทิตย์เบิร์ครับแถวนี้ครับ ขายย่อบ่พอกันครับช่วงนี้ คือมาไว้ทางบ้านตกระบ่เนาะบ้านพี่น้องเลย โอ้มัวอีก นะครับ จอบเอารุ่นเอาพี่น้อง เห็นโดดก็มีแห้งครับ
อืม
ไปแล้วตัวหนึ่งครับตัวใหญ่ ตัวสองตัวผ่านไป
อืม
นิดจัดพี่น้องเลย
โอ
โอ้้ยังไงครับ
ยัง
ปลาคุยล่ามครับโดดบ่ได้น้ำมูเขา โดดหุ่ม โอ้ยลมมาพี่น้องเลย นั่นนั่น นั่นเดี๋ยวขางานอยู่ครับรอบนี้ เก็บไปครับรอบนี้3ตัวครับผม
เอามาซื้อกิโลต่อ15 บาท
นี่ออกกันนักอยู่เลยไม่น้องลมพัดไปอีก ลมพัดย่อไปบางหันพี่น้อง <laughs> ตัวหนึ่งครับผม เอ้ามีโดดปะเนาะช่วงนี้ เอ้า ว่าหายไปได้ป่า
ลมมาปลาหายไปเลย
เอ้า หนึ่งตัวผ่านไปครับสองตัวเอ้า
นั่น
นึกว่ามันหายแล้วน้อง
ปากแดง
ปลา นางนะพี่น้อง ปลาท่านี้เอ็นปลาปากแดงครับผม <laughs> มาเงียบๆครับ ได้สี่หาตัวแกงหนึ่งพี่น้อง
มันเป็นไงอ่ะ
โอ้ไปเก่งพี่น้อง
ปลาจับมือ
ครับ ครับคือสิกลับแล้วพี่น้องครับบ่ไหวครับบรรยากาศฝนอาทิตย์ตกแล้วครับเนี่ย ครับ ไปแล้วพี่น้องยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับพี่น้องพอเข็มคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม